ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับสายฝนคนหลังเขาอีกแล้ว มื้อนี้เฮามาร่วมด้วยช่วยกันครับเฮ็ดสร้างผายน้ำล้นครับมื้อนี้ ผายน้ำล้นในหัวเดือครับ ครับ หลังจากถืกน้ำป่าเซาะพังแล้วนะครับ มื้อนี้เฮามาซอยกันทำผายน้ำล้นครับ เดี๋ยวก็ได้เวลาเป็นเที่ยงพอดีครับ กำลังกินข้าวกัน เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ครับ ต้มไก่ฮ้อนๆ ครับ แซ่บหลายนี่ครับ ก้อยบักหอยครับพี่น้อง
โอ้ย เขาลืมใส่บักนาว บ่แซ่บ
<laughs> ก้อยหอยก็แซ่บครับ ก้อยหอยแซ่บๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวชิมให้เบิ่ง ครับ ไก่ป่นบ่ครับ ป่น ลาบปลาดุกครับ สะตอครับ สะตอก็มีครับ ยามนี้มีสะตอเลยครับ ของแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับรวมส่วนกันครับ มีจักคนครับ ทีมงานเฮา สอง สี่ หก แปดคนครับ แปดคนครับ เก้า 10 11 กับแม่ครัวสามคน แม่ครัวเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ เด้อมื้อนี้ครับ มันบ่ได้กินนี่ นอนบ่หลับเลยครับ มื้อนี้ต้องกินข้าว มื้อนี้ครับ กับข้าวนี่แซ่บดีหลายครับ ครับ ถ้าได้กินกับข้าวแม่ครัวนี่เฮ็ดนี่ โอ้ย แซ่บคักครับ นอนฝันดีพร้อม
สุดยอดครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวมันไปส้มผายมันหล่นกันครับผม เดี๋ยวพาไปส้มผายมันหล่นครับ เดี๋ยว <laughs> กินข้าววันนั้นแล้วครับ พามาส้มผายน้ำล้นกันครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ถืกน้ำป่าครับ น้ำป่าพัด น้ำป่าพัดพังหมดครับพี่น้อง นี่สิเบิ่งครับ เป็นร่องลึกเลยครับนี่ นี่เฮาก็พากันมาซ่อมแซมครับ เฮ็ดผายน้ำล้นครับ ท่อนี่ก็ตันได้พี่น้อง น้ำมาแฮงเอาบ่อยู่นะครับ ท่อนี่ครับ ตรงโป่งนะครับพี่น้อง เฮาก็มาซอยกันครับ พัฒนาครับ หนทางครับ เป็นผายครับ เป็นผายน้ำล้นตรงนี้ครับ ครับ หมดแล้ว ตอนนี้เฮาหมดปูนไปสามกระสอบแล้วครับ สามลูกแล้วครับ ได้ทำนั่นครับผม ข้างล่างนี่มีวิวงามๆ ครับ มีน้ำตกนำครับ ข้างล่างนี่ครับ สวยงามครับผม โอเคครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 17 ครับ วันที่ 17 วันอังคารที่ 17 ครับ พฤษภา 2565 ครับ อ๋อ เฮากลับมากินข้าวต่อครับ ไปส้มผายน้ำล้นครับ อ๋อ ตอนไว้ให้หน่อยเด้อ ตอนเด้อ ตอน
เขาต่อให้หลาย ต่อให้เขาหลาย
อันนี้ครับ
คนถ่ายวิดีโอ
แนวถอนก็มีนะครับ เฮาเดี๋ยวตอนนี้ครับ เรากินข้าวต่อครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายแม่ครัวกัน แม่ครัวเฮ็ดกับข้าวกัน ตอนนี้ทีมงานแม่ครัวครับผม แม่ครัวเฮามีสามคนครับ ตอนนี้สาวผ่องปากกาครับ นี่ครับ กับข้าวแซ่บ ตอนนี้สาวแบม หันมาให้เขาเห็นเนี่ย นี่ ตอนนั้นแม่ครัวยังครับ ป้าหมวยน้อยครับผม นี่แซ่บแฮงกับข้าวมื้อนี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็บ่าวโศกครับ บ่าวโศก นี่ ไปกินข้าวกันเด้อ ย่านตอนวันนี้จากแล้ว ไปกินข้าวกัน ตอนนี้
เขากินหมดหนีจาก
หัวเรือใหญ่ของเราครับ อันนี้หัวเด้อครับ ตาน้อง ตาน้อง โอ้ย ตะเวนคือมีอีกหน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวม่วงๆ เลย โอ้ กินข้าวกันเด้อพี่น้องนะบาดนี้ เดี๋ยวสิว่าท่านตอนมื้อนี้จากละ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิกินข้าวกันบาดนี้ พากันกินข้าวแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับนี่ กับข้าวแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีครับ อยากให้ได้กินนำ อยากก้อยบักหอยนี่ ต้มไก่ฮ้อนๆ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็สิหาคลิปไอ้แถวๆ บ้านเฮานี่แหละ อากาศดีๆ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ชมบักทุเรียนนะครับ หาบักทุเรียนตกตัวตกต้นแล้วบัดนี้ ส่วนใหญ่ก็ใกล้สิได้ตัดได้แล้วครับ ประมาณอีกเดือนหนึ่งก็คือสิถอดได้แล้วเนาะ มีรุ่นโยงอยู่ครับ อีกบ่โดนครับ เดี๋ยวเจอบ่าวโศกนะครับ ตัดทุเรียนครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งครับผม โอเคครับผม แล้วก็สิสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งตริ๊งตริ๊งนะครับเนาะ จะได้ชมคลิปต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็กินข้าวกันเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับผม